วัคซีนป้องกันไวรัส CCP ของจีนมีประสิทธิภาพหรือไม่ รายงานจำนวนมากเรื่องโรคระบาดทั่วโลกบอกว่าอาจจะไม่ CNBC เผยแพร่การวิเคราะห์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในบรรดา 6 ประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนสูง และอัตราการติดเชื้อสูงนั้น 5 ประเทศใช้วัคซีนจากจีน ประเทศเหล่านั้นได้แก่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เซเชลส์ มองโกเลีย อุรุกวัย และชิลี ประเทศเดียวที่ไม่พึ่งพาวัคซีนจีนคืออังกฤษ ยังมีข่าวความกังวลเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนจีนมากกว่านั้นอีก อินโดนีเซียรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อหลายร้อยคนในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนจีน มากกว่า1 ใน 3เสียชีวิต ในจำนวนผู้เสียชีวิตดังกล่าว มีนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าของประเทศในทีมทดลองวัคซีนไซโนแวคด้วย สำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าเธออาจเสียชีวิตเพราะติดไวรัส CCP เมื่อวันพุธ รุยลี่ เมืองทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมีอัตราการฉีดวัคซีน97%แต่ก็เผชิญกับการระบาดครั้งใหม่ คอสตาริกาซึ่งได้รับผลกระทบหนักก็ปฏิเสธวัคซีนไซโนแวคเพราะกลัวว่าจะไม่ได้ผล สิงคโปร์ก็ดำเนินการแบบเดียวกัน เจ้าหน้าที่ที่นั่นไม่นับรวมคนฉีดวัคซีนไซโนแวคเข้าไปในตัวเลขทางการ เฉพาะผู้ที่ฉีดโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ของสหรัฐเท่านั้น ที่จะนับอยู่ในตัวเลขทางการของสิงคโปร์ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา บันทึกที่หลุดออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขของไทยมีการแสดงความเห็นว่า วัคซีนกระตุ้นภูมิเข็ม 3 อาจทำลายความเชื่อมั่นต่อวัคซีนไซโนแวค ความกังวลเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนจีน ได้ทำให้ประเทศต่างๆพิจารณาฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิ ตุรกีและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช้วัคซีนจีน และพวกเขาได้เริ่มฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิแล้ว องค์การอนามัยโลกได้อนุมัติวัคซีนจีนสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน แต่วัคซีนไซโนแวคมีประสิทธิภาพเพียง51%ซึ่งเกินข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกมานิดเดียว ที่เกณฑ์50%ทั้งไซโนฟาร์มและไซโนแวคของจีน ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลการทดลองทางคลินิกต่อสาธารณะอย่างสมบูรณ์